ฟังล่ำจากจากก่อนก่อนเนาะคุณกุ้งเนาะครับทำฟังน้องแปมกินนารีแต่งตนแต่งตัวแล้วจะคอยถิ่มบอกความมวลความเสื่อนไอ้ น้องนงนุ่มสาวได้มวลได้เสื่อนกันครับ แต่แล้วตอนตะมือมีกับมือกล่องแล้วแดด <laughs> โอละนอ เอาละยกนี้ยกที่สองตัวร่องกันลงมา ไหวเจ้าภาพศรัทธาได้ผู้ฟังหน่อยใหญ่ผู้เบิ่นเอาใจใส่มาให้เกียรติลำก่อน อดตาหลับขับตานอนมาซอยเขี้ยคักแน่ทั้งคนหนุ่มคนแก่ผมขอขอบคุณ มาสนับสนุนโชคหิรัญในมือนี้ยับเข้ามาทั้งพี่อย่าไปอยู่ไกลหลาย บาดเฮาวาดดวดไล่สิบ่เห็นเด้อละแม่ยกสองนี่เว้าแน่นิดหน่อยนอตา เพิ่นเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นทำบุญแจกใจบ่แม่นของง่ายๆเสียสละปัจจัยเกิดศรัทธาเลื่อมใสอีหลีคักแน่มีศรัทธากล้าแก่พร้อมญาติทุกคน จึงได้ตั้งกองกุศลตามคำสอนสั่งพี่น้องพากันลังมาเต่ามาโฮม พากันมาเชิญชมเสพกันม่วนเสินพ้องบ้านนี่บ้านอื่นได้มากินมาทาน ถ้าฟังล่ำลูกหลานจะเฝ้าเมื่อเด้อละพอโอสากรถเนาะเหตุตามเหตุจีดตามครอง ธรรมดาละหมอลำก่อนหรือหมอลำก่อนสิ่งแม่นที่ร้องเพลงดีปานใดก็ต้องกลับมาโอเพราะมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีของหมอลำก่อนสิ่งที่บ่ได้คือการโอ นอกจากหมอลำโง่ความโอนั้นบ่มี เอาละยกตำเหตุบางหันเป็นยกไหวอ้อย่อครูยกที่สองฟังดูไหวตรงคุณพระพุทธเจ้าผู้เพิ่นเป็นกกเงาทางด้านศาสนาหรือเรียกว่าศาสดาหรือบรมครูสอนให้รู้ทั้งวินัยให้เข้าใจด้านศีลธรรมผู้แนะนำพุทธชนให้ทุกคนทำดีมีคติเตือนใจทำอะไรอย่าวู่วามใส่ความงามและความเพียรเป็นบทเรียนอันประเสริฐจำไว้เถิดคนไทย ถ้าทุกคนมีความเพียรในใจปรารถนาแนวใดสำเร็จได้ ทุกอย่างผู้ฟัง เออ ก่อนอื่นก่อนไก่ขออนุญาตบาดข้ามคำสุดใจหลอกใส่ลำอาจจะบ่สุภาพบ่อาจ ดูงามหูงามตาครับทักแลนขึ้นแลนลง เอาเอารอรอเด้อพี่เด้อ เอาล่ะมื้อนี้เจ้าศรัทธาเอาบุญสร้างก่อพวกคุณแม่คุณพ่อได้สร้างน้ำทำบุญได้สละตนทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมกันด้วยพวกญาติและพี่น้องวงศามีบักละหลายตาพร้อมผงพร้อมโอจ้างหมอลำหนึ่งคู่ยังสื่อเสียงดังเพื่อจะให้คนเราฟังเสียงกันละกันบวนสละทรัพย์หลายส่วนและทุกอย่างปัจจัยทั้งข้างนอกข้างในด้วยความน่าเป็นห่วงเพื่อได้ให้ผมจากวงวัฏฏะสงสารไปให้ไปปฏิบัติทัดทางสร้างก่อมีศรัทธาตั้งต่อเรื่องใส่ใจจริงบอกเลยว่าใช่หรือยิ่งศรัทธาเจ้าภาพมือที่ผมขอกราบน้อมบรรทาพอได้เอิ่นผมมาละเสพกันซอยหมู่พร้อมละตลอดทั้งคู่ทั้งยิงทั้งใสจังมือนี้เด้อก็จังอย่างไหลศรัทธากาแก่จังหมอลำสันเนเลี้ยงแขกคนสันเนเรื่องทำไฟทายทานสารเนและทั้งแม่นเบิดหลายละพลบ่ละเสียได้เป็นท่านบ่ชมผลละพลาสินท่านสินำไปเปลี่ยนห้อมละกลมเหลี่ยมเทียมตัวบ่ให้มืดให้มัวละเศร้ามองจากอย่างตลอดทอดยามยางยามมานั่งยามยืนยามกลางคำกลางคือได้แกงตามาเศร้าสิบ่ได้โศกเศร้าหอนตกหุกใจพอมาเลื่อมละปัจจัยทำทานสั่งก่อพวกคนแม่คนพ่อคนป้าคนลุงทางกำนั้นไฟกำนี่เอาหาน้องนุ่งอยู่นำกันหอดตุงกะยาเฝ้าเมื่อนอนบ่บ่สัตว์ละกะหมอนละของเฮาแน่นแน่แม่นละสิหำสิแห่หอบผิวน้ำหลังเอาละไปจุดไปฝังนี่กะหมอนกับศาสตร์จังว่าศาสตร์กับหมอนละของเฮาอยู่แล้วอยู่ไว้บ่ดังกับเจ้าชิวข้างหางตาแขนกับขาเด้อดังทุกอย่างอันมนนี่อยู่น้ำเฮากะสร้างไม่ใช่ของจริงบ่แล้วว่าใช่หรือเงี้ยเท่านมหรือแก่เคยได้ยินบ่ละแม่ละภาษาสนาบ่ได้เทศนาสอนคนเบิดหมู่ว่าคนเฮาเกิดอยู่ก็ได้วัฏฐาวนเพียงละแต่ว่าเปลี่ยนคนตัวตนสมมติทรัพย์จริงของทุกตัวแต่แรงเกิดตัณหาไทยเราก็เบิดราคาอย่าใส่แพงมันไว้ไม่ตาไฟเราใส่ไม่เหลือจูจีเผาล้นตลอดทอดตัวตนคนเฮาเจ้าไข่เมื่อจิตใจเฮามอยสบับตับขันบ่ได้บ่สิบวันละเป็นดินเป็นฝุ่นไฟจุดมาละจนมนเป็นทานเป็นเต่าเพราะฉะนั้นคนเฮาสิมีอย่างแน่นแน่ไปละสวรรค์ตันแต่วิญญาณจิตใจไปหน้าโลก แม่นไปตะบินยันคือก็ปล่อยสังขารน้ำบูดเนารูปหลังหางแต่ไว้แห้งให้กาญาติกันกินอยู่เป็นจังสันเดอหมูละพี่น้องปองไปก่อนพวกเขาสิตายก่อนพวกเขาสิตายให้ทำบุญไว้แน่อย่าละจะเหตุตั้งแต่ความโลภความโลภให้พากันตั้งตัวจำศีลฟังเทศบ่สิดับกิเลสดับกิเลสราคะตัณหาไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ย้อนย้อน อ่ะอันนี้เป็นล่ำใส่แค้นเบ้าเลียงสังขารสังขาราเบ้าเลียงกันกินกันท่าน ที่ตังสัมภางอาจารย์นักดนตรีเพิ่นได้กินน้ำกินเขา ในรอบเขาเทียงบัดนี้หันมาเว้าเลียงการกินการท่านจากน้อยไอ้พี่หมอแค้นเฮามื้อนี้บุญมื้อนี้คือบุญหยัง บางคนก็อาจจะบ่ท่านได้ฮู้อาจจะบ่ท่านได้ทราบบุญมื้อนี้คือบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาดวงวิญญาณของคุณยิพอลี่ปัญญาพิมพ์ ผู้ล่วงลับดับขันผู้ลมเสียหายตายเสียจากจากลูกจากเต้าจาก พี่จากน้องจาก พ่อจากแม่ไปจากปรโลกเบื้องนี้ไป สู่ปรโลกเบื้องหน้าพุ่นแล้วบนปรินิพพานบน บุคคลผู้ใดก็ไปคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วสร้างหยังมื้อนี้เพิ่นว่าบ่ทอสร้างนำทำบุญคุณหยังก็บ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังก็บ่ทอแก่วัดแก่ว่าป่าหยังก็บ่ทอป่าหน้าที่บาดขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมแล้วเพิ่นว่าจำหยังก็บ่ทอจำศีลกินหยังก็บ่ทอกินข้าวเท่าอีหยังบ่ทอ ข้าวอายุสังขาร แล้วเพิ่นว่าท่านหยังบ่ทอท่านเมียท่านลูกคือจังองค์พระเวสสันดรได้ท่านกันหาชาลีท่านนั่งมัดซีให้แก่พราหมณ์จังได้เป็นพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพานเพิ่นว่าท่านหยังบ่ทอท่านลูกท่านเต่าท่านเด้งท่านเดาสิได้เป็นพระอินทร์เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ส่วนใดเป็นตาท่านกะท่าน ห่มกองบุญกองท่านโลเดอลาหมอแค้น ส่วนในร่างกายเฮานี่มันบ่แม่นของเฮาจักอย่างไงสม ในร่างกายเฮานี่ล้วนแล้วอนิจจังสังขารเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน ล้วนแล้วมีตั้งแก่กองขี่พี่น้องเอ้ย จังไดว่าจังสั่นว่าที่มันแม่นมองใดแม่นกองขี่แน่ว่าที่บ่แค้น สังเกตทั้งหัวจังที่ก็มีแต่ขี่หัวอยู่น้ำหัวเอิ้นว่าขี่หัวอยู่น้ำดังเอิ้นว่าขี่ดังอยู่น้ำปากเอิ้นว่าขี่แขวอยู่น้ำคอเอิ้นว่าขี่ไข่อยู่น้ำใสเอิ้นว่าขี่เพียอยู่บันไดเอิ้นขี่บันหันอยู่บันไดเอิ้นขี่บันหันอยู่น้ำหูเอิ้นว่าขี่หูอยู่น้ำตาเอิ้นว่าขี่ตาอยู่ไตงามขาขี่ยังไม่ซา อ๋อขันเจ้าเก่งเจ้าว่าไตงามขาขี่ยังมอแค้น ฟาดโท เต่าแค้นข้าปากปันใดยังเบาได้อยู่ ไต้งามขาเอิ้นว่าขี่ไก่โป ครับปาจิโท มีหัวจิตหัวใจน้ำหมูอยู่ตัว ว่ามันเป่าตั้งแต่แค้นตั้งใจเป่าแค้นคักก็มีกินเผิงรับตาเฮ็ดหมอก็ เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮา
มันบ่แม่นหมีกินเพิงดอก
มันเป็นหยังกัน
วินแดด
<laughs> วินแดด อย่าทายตะรูปหลายได้อพอล่ะเอ้ยเงินมีเท่าไรก็จกป้อนลูกป้อนเต้าเนี่ยพ่อได้ให้ค่ารถค่าน้ำมันลูกแน่เนี่ย
เราบ่ได้ถ่ายรูปดอก
ฮะ
ข้างหลังโทรศัพท์เรามันมีเบอร์โทรเรา เรายกขึ้นในหางเคียงจดเอาตัว หางเครื่องกับบ่ดันขึ้นมา
น้องนงมูนี่มาซอยด้วยใจได้มือนี่ค่าน้ำบวกน้ำมันก็บ่เอาจ้าบาทขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพระอานิสงส์ทรงอยู่บุญสู้อยู่ทรงดวงวิญญาณของอีพอลี่มือนี่อยู่ใสเด้อนำสู้อยู่ทรงลูกเต้าไปล่ำใสบ่ว่าสิเดินทางไก่ทางไก่อยู่ใสก็ให้นำคุมนำควงให้พี่น้องป้องไปนำเป็นแรงเชียร์แรงใจให้โลกเต่าผู้มาลองมาล่ำอยู่นี่ให้โด่งดังคือเสียงผู้เสียงกองเสียงของเสียงตะไลนี่เด้อ บัดนี้ผมมาร่วมผู้หนึ่งในงานบุญเด้อแม่เด้อ ได้แล้วหมอแค่เน่ายางหน่อยผู้ละร้อยแท้ๆแล้วเฮาวะเนี่ย ขอบคุณครับ นี่ทั้งเป็นผู้ฟังล่ำเป็นนี่ ใส่หน้าเลกากับเลื่อนละเมินแม่เบิ้งแหวนอยู่นี่กับเครื่องแสนผลไว้นี่แม่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
<laughs> ล่องเบิ้งขนาดเนาะลุงสา
เอามาลอยหนึ่งให้ได้ร้อยล้านเด้อครับเด้อ
ครับขนาดได้หลายล้านก็เอามาเป็นพันหมดแล้วมันจังสิได้พันล้าน
ครับ ผู้ใดบอกไม่ให้ไก่สุยเท่านั้นล่ะ
<laughs> ครับขอบบุญขอบคุณครับโอ้ยให้มาร้อยหนึ่งก็ขอให้ได้บุญได้กุศลขึ้นหลายๆเท่าเด้อร้อยเท่าพันเท่า เงินอยู่นี่ใส่นี่ได้ตามกฎหมายได้นี่ เดี๋ยวสิพาไปเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวอยู่ในสารคาม บัดนี้ผมมาร่วมผู้หนึ่งในงานบุญเด้อแม่เด้อกราบขอบพระคุณศรัทธา ผู้ให้มาร่วมด้วย ก่อนอื่นผมขออวยพรให้ศรัทธาไทย ท่านเจ้าภาพสกอนเออให้มีสุขเลินล้นความเศร้ายาสมี สร้างน้ำทำบุญแล้วมือนี้ให้ท่านอายุมัน ขวัญยืน น้อยาว ปรารถนาทุกสิ่งขอให้เจ้านั้นได้สมดำว่าดังหมายเงินคำนั้นให้เป็นแสนล้านโกดเด้อลุงสาเด้อ พี่น้องทางอุดรบ่อยากยางมาให้แน่บ่เงินเป็นจังใดเงินพี่น้องอุดรมันคือกันกับเงินลอยเอ็ดสารคามบ่เนาะ มันสีเดียวกันบ่เงินทางอุดรมันเป็นสีแดงๆจังสีบ่เนาะ คันคือก็เอายางมาเบิ่งกันนะ เงินคำนั้นให้เป็นแสนล้านโกดเด้อพ่อเจ้าภาพเด้อเงินคำนั้นให้เป็นแสนล้านโกดเด้อแม่เจ้าภาพเด้ออุทางทาน พ่อจงเอ้ย พ่อจง อุทางทานอุทางใส่เป็นเจ้าพ่อเศรษฐี อุทางทาน พ่อจง โอ้ยมาเอิ่นทาใหญ่แท้ ข้าสึกเมื่อบ้านนี้ลีก็ให้ลูกให้เต้าจากพวละห้าร้อยห้าร้อยนะเปียง <laughs> อุทางทานอุทางใส่เป็นเจ้าพ่อเศรษฐีอุทางทานอุทางใส่เป็นเจ้าแม่เศรษฐีเป็นผู้มีบุญล้นฝูงคนเจ้าได้เพื่องมีคอยขามาใส่ถึงยิ่งพร้อมว่าพำชายสาธุเด้อทั้งข้างขวา ทั้งข้างซ้ายให้มีแต่บริวาร ท่านต้องการแนวใด สู่อันให้มีเพราะความ เกิดชาติใดพบใด ให้เนื้อหอมคือแป้งโอบเชยย กลิ่น ละถึงย้ำอยู่ย้ำกินก็ให้มี เด้อผู้ปอน ถึงยามนอนให้ได้แฟนเด้อกำกิ่ง มีสุขล้น เจ้าเลือนหลังมีสุขล้น เจ้าเลือนหลังสมพร เด้อ โอ้ยน้อย ลันนาม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเจ้าของเงินรางวัลนำใจทุกทุกท่านครับบุรีขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพเจ้าสถาถือว่าก็ของบุรีก็เป็นเจ้าภาพผู้หนึ่งนะครับบุรีขอบคุณขอบคุณเด้อ ศรัทธาจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องลุงป้านาบ่าวทุกทุกท่านครับบุรีมาร่วมการร่วมงาน บุญลอยวันบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาดวงวิญญาณของคุณพอลี่ บุรีขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับที่เลือกบ่ได้คือขอบคุณทางด้าน พ่อครัวแม่ครัวพ่อผู้นำ ในเมืองบ้านเทศบาลแวงนางเฮาทุกๆท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นเกียรติให้กับทางด้านเจ้าภาพเฮาจักหน่อยครับ ขอบคุณครับเสียงปรบมือ ทุกๆท่านครับอ่ะ สิบ่ทันเบาหลายใหญ่ห่างเนาะว่านักร้องเฮากับมาฮอดมาถึงแล้วท่านสุทินก็เดินทางมาฮอดแล้ว พี่เทิด แผ่นดินทองกับมาฮอดแล้วนะครับซอยเนี้ยทอจ้า พาเวอร์เกือบพาเวอร์เกือบแล้วครับวันนี้ ฝากผลงานกุหลาบแดงครับของอาอาจารย์สมจิตบ่อทอง แล้วจ้างพ่อพอครับศิลปินค่ายแกมมี่ บ่าวเทิดแผ่นดินทองครับน้องแปมกินรีสายลมเย็น สุทินเพชรชื่นชมครับ กุหลาบแดงกำลัง กำลัง บาน ที่อาย ส่ง โอ้ยิ้มมาแต่ไก่ไอ้เจ้ารอคือเก่าอยู่ <laughs> มอบให้แม่ชมโย ดำรงความรักไว้อย่าได้ลาบัดพาชม ไปลมใส่อีกก็ไอ้พ่อข่อยดังบาดนาบาด <laughs> พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าตราบเมื่อเมื่อย่ำไกล หยาบเข้ามาในในจกออกมาใบแดงแดง พี่ที่แทงให้มันแล ไป ขอบคุณครับ โอ้ยว่ามันใบสีแดงมันว่าแมนตัวนี่แสดงว่าตาบอดสีครับ เสเฮ้เฮ้ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มาละเมอ ชีวิตเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นและว่ายามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาบาง แม่ยามกูเศร้ามันคงผ่อนคลาย เส ไก่มาที่สิบสี่กุมภาพันธ์ยมน้องเจอจับถือดอกไม้ละมาสองอย่างเฮ็ดบางครั้งเฮานั่งคุยกันแล้วก็หัวหมูตักละภาพพิงเดือละทางจำไรเดี๋ยวเรื่องดอกสาธุเด้ออย่าพอละพันให้แม่ใครหัวใจจะมอไม่นากุหลาบสีแดงหมดรักว่าเล่นได้ตัวกีแต่ของที่สบายตัวกีแต่ของที่สบายมันเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมซ้อมมาได้เสียล้นมาได้เสียล้นแล้วต้องคำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทรา จะหล่นลงพื้นดิน ให้ ต่อไป แม้มันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาช่างเจ้าจงคืนมา สำลักน้ำลาย เฮ้เฮ้เฮ้ ขึ้นมาบ้านเฮียนสันละเขาบ่เห็นหน้าเจ้าละคนก็อย่ารอให้ขึ้นพ่อคนละส่งเด้อนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางพ่อจะหมางเมื่อใจส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อง เอาให้พี่น้องได้มวนได้เสือนกันต่อครับ ช่วงนี้ที่ยกยอดข้อมวลข้อเสือนให้ครับท่าน หมอลำอีกท่านหนึ่งครับสุทินแผ่นดินทองสุทินเพชรชื่นชม ขอรอยยิ้มหวานประสานเสียงประมือท่านละครับบ่าวสุทินแผ่นดินทองครับ